แอร์ภัณฑิลาเผยภาพความน่ารักลูกสาวน้องฑิลา สำหรับคุณแม่คนสวยอย่างแอร์ภัณฑิลากลับมาสวยฉ่ำเหมือนเดิมแล้วค่ะที่แม้ว่าจะเพิ่งคลอดลูกสาวอย่างน้องฑิลาไปได้ไม่นานแต่หุ่นคุณแม่ก็สวยสับแล้วแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกอ่อนโดยใน ไอ จี ของแอร์ตอนนี้เต็มไปด้วยความน่ารักของน้องฑิลาแฟนๆกดไลค์กันแทบไม่ทันเลยซึ่งตอนนี้สาวน้อยก็มีอายุได้ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วค่ะขอบอกเลยว่ากินนมเก่งมากๆเพิ่งจะสองเดือนกว่าแต่ว่าน้องฑิลาเริ่มจะจ้ำม่ำแล้ว ล่าสุดแอร์ก็ได้ออกมาเผยความน่ารักคู่กับลูกสาวโดยระบุว่าหนูตื่นมาส่งมามีไปทำงานค่ะสู้ๆนะคะพี่ๆทุกคนวันนี้มามีไปทำงานถึงค่ำเลยคิดถึงหนูแล้วเนี่ย แฮชแท็ก วิถีแม่ลูกอ่อน แฮชแท็ก อแอร์เอง แฮชแท็ก บันนี่แอร์ แฮชแท็ก บันนี่ทิลา แฮชแท็ก เบบี้ทิลา สาวน้อยจำมั่มน่ารักน่าเอ็นดูมากๆทำเอาพี่ๆตกหลุมรักทั้งโซเชียลคอมเมนต์รัวๆเลยว่าน่าฟัดมากๆอ้วนมาพองตอนออกจากท้องหมามีแบบกลมสุดสาวน้อยทิลาน่ารักน่าฟัดมากๆเลยค่ะน้องอ้วงทิลาคนสวยตื่นเช้าจังเลยค่ะคุณแม่ก็สวยออร่ากระจายส่วนลูกสาวก็น่ารักซะเหลือเกิน